อนิลทิตา เฝ้ารอรักยิ่ง
ยุ่งกับสินธุของฉันนักใช่ไหม
จิต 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 จิต
คุณโฉม คุณโฉม
จิต จิต จิต
เฮ้ยไกรลาด นั่งพักก่อนเถอะวะ
ในจิตตกบันไดได้ยังไงวะฉันไม่เข้าใจเลย แถมยังเพ้อถึงคุณโฉมสุรางอีก
ฉันว่ายายจิตเนี่ยอาจจะสับสนมึนงงอะไรบางอย่างก่อนสลบอะ เพราะก่อนที่ยายจิตจะตกบันไดยายจิตมาคุยกับฉัน บอกว่าไม่อยากฉันเข้าไปทำงานในคุ้มของคุณโฉมสุราง
ก็เป็นไปได้นะ เพราะว่าเมื่อหัวค่ำเนี่ย จิตก็พูดกับฉันเรื่องนี้เหมือนกัน แล้วแกว่าไงวะ
ฉันจะว่าไงอะ ฉันไม่เปลี่ยนใจหรอก แล้วก็ไม่เปลี่ยนใจด้วย เรื่องจะไปคุยกับเพื่อนลุงสับเปลือคนนั้นเนี่ย คนที่เคยทำงานในคุ้มเชียงแมนเนี่ย เผื่อจะได้เข้าอะไรบางอย่างว่าในเดชเข้าไปทำอะไรในคุ้มนั้น ถึงต้องหนีตายออกมาแบบนี้
อะไรวะ กินข้าวยังไม่มีความสุขเลย หมาหรือแมววะอืม อืม อืม ก็วางไว้ดีแล้วนี่วะ ร่วงได้ไงวะอืม
ถึงตาแกละไอ้สัปเหร่อกลม
อืม
ไอ้กอง
เออ มีอะไรหรือขอรับพระคุณเจ้า
ตามอาตมาไปที่โบสถ์หน่อย มีธุระจะให้ทำ
ขอรับ
ไป
ฝากไว้ก่อนเลยนะ ไอ้สัปเหร่อปากมาก
คุณหมอครับ น้องสาวผมเป็นยังไงบ้างครับ
หมอทำแผลที่ศีรษะให้น้องคุณประหลัดเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ตอนนี้แกยังไม่ได้สติเลยนะคะ คืนนี้คงต้องให้นอนพักที่นี่ค่ะ หมอว่าคุณประหลัดกับคุณจักรากลับไปพักผ่อนที่บ้านก่อนก็ได้นะคะ ถ้าน้องสาวคุณประหลัดได้สติขึ้นมาแล้วเนี่ย หมอจะให้พยาบาลรีบโทรไปบอกทันทีเลยค่ะ
ขอบคุณมากครับ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมขอเข้าไปดูน้องหน่อยได้ไหมครับ
เชิญค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาเยี่ยมใหม่แล้วกันนะครับ
ได้ค่ะ
ลาครับครับสวัสดีครับ
ไป เดี๋ยวย้ายคนไข้ไปห้องผู้ป่วยค่ะเดี๋ยวให้ผู้ป่วยอีก
ฉันจะไม่ยอมให้ผู้หญิงคนไหน ได้เข้าใกล้สินธุเป็นอันขาด หลวงพ่อ
อาตมาเองโยมอนิลทิตา
ท่านรู้ชื่อข้าได้อย่างไร
วิถีธรรม ทำให้อาตมารู้เรื่องราวในอดีตอนาคต แต่กรรมที่เราเคยมีต่อกัน ทำให้อาตมารู้วิธีของโยม
สมาธิของท่านแก่กล้าถึงเพียงนี้เชียวหรือ งั้นไหนลองบอกข้าสิ ว่าท่านรู้อะไรเกี่ยวกับข้าบ้าง
หญิงงามผู้มีอาคมแกร่กล้า ใช้เลือดในร่างกายของชายหนุ่ม บำรุงสังขารของตัวเองที่มีอายุนับร้อยปี มีชีวิตอยู่เพื่อรอคอยชายอันเป็นที่รัก
ไม่น่าเชื่อ ว่าหลวงพ่อจะมีญาณหยั่งรู้ได้ถึงเพียงนี้ ในเมื่อท่านรู้เรื่องเกี่ยวกับข้าแล้ว ท่านจึงมาพบข้าด้วยเหตุใด
อาตมามาเพื่อชี้ทางสว่างให้กับโยม โยมอนิลทิตา ไม่มีใครที่จะอยู่ค้ำฟ้า เมื่อมีเกิดก็ต้องมีดับ จงหยุดทำร้ายผู้อื่น หยุดใช้ชีวิตของผู้อื่นต่อชีวิตของตัวเอง ปล่อยให้สังขารกายเนื้อเน่าเปื่อยไปตามกาลเวลา เพื่อรอดวงวิญญาณไปเวียนว่ายตายเกิดตามยถากรรมเถิด
ไม่ต้องมาสั่งสอนข้า ข้าไม่อยากฟัง ข้าจะใช้ชีวิตเช่นไร มันก็ไม่เกี่ยวกับท่าน
อาตมารู้ว่าไม่ใช่กิจของสงฆ์ อาตมามาเพื่อเตือนสติโยม แต่ถ้าหากโยมยืนยันจะเดินตามเส้นทางนี้ อาตมาก็คงไปห้ามอะไรโยมไม่ได้หรอก
รู้ว่าห้ามไม่ได้ก็จงกลับไปซะ แล้วข้าขอเตือน ว่าอย่ามายุ่งกับเรื่องของข้าเด็ดขาด มิเช่นนั้น ชีวิตของท่านนั่นแหละ ที่จะต้องมาต่อชีวิตให้กับข้า
จริงดังคำของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า กรรมเป็นเรื่องเฉพาะตน ไม่มีใครห้ามบุญห้ามบาปของใครได้จริงๆ
แค่เพียงเพราะรักคำเดียวเพราะรักจึงทำให้ฉันเฝ้ารอและท้อ